สวัสดีครับพอดีเนี่ยผมจะในฐานะรัดูแลห้างจอยมารนะครับตอนนี้มันจะแนะนำสมาชิกทุกท่านซึ่งเราเป็นห้างจอยมารขนาดคอามิเนียมสตร์พโอแฟลตเมนซึ่งเป็นห้างคนไทยนะครับเป็นนวัตกรรมแนวใหม่ที่ผู้ริโภคเนี่ยสามารถมาช็อปที่นี่แล้วก็ทางห้างเราก็สามารถจ่ายผลตอบแทนเป็นรายวันรายเดือนให้กับสมาชิกซึ่งเราเองก็ทราบดีอยู่แล้วว่าวันนี้เนี่ย ห้างของคนข้างของชาวต่างชาติเรามาแทรกแซงเรามากพอสมควรแต่วันนี้เราเองนะครับเราพยายามสร้างแรงดของเราเองโดยเฉพาะเป็นสินค้าจอยนะเป็นจอยวอหรือเป็นด้านของจอยพีวต่างๆนี่คือเป็นเป็นแบรนด์ที่เราสามารถที่ขยายได้ไปทั่วโลกนะทีเดียวในะปัจจุบันวันนี้เราแต่ตั้งเกือบปีนะยากปีที่สิบจะคร้าอยเพราะเนี่ยในฐานะที่เราได้ทําธุรกรรมเกี่ยวกับห้างหรือเกี่ยวกับแฟนชายตัวน,นี้เรามั่นใจ,จเหลือเกินว่าวันนี้เนี่ย ย่างปีที่ห้าของจอยหมาของเรารวมแล้วสิบปีที่ทก่อตั้งบริษัทเรามั่นใจว่าเราจะสามารถที่จะแบ่งตลาดของคู่แข่งมาได้พอสมควรนะเมื่อปีที่ผ่านมาเราก็รับไปมัน,มนกเกือบยอดขายเกือบสองพันกว่าล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ทุกท่านมาดูแบรนดของเราแบนดโดยทั่วไปที่ ผู้บริโภคบริโภคอยู่แล้วนะฮะโดยที่ท่านไม่ต้องเสียงานทดลองสินค้าตัวใหม่แค่ใช้บริโภคสินค้าเดิมๆอย่างเช่นเป็นแบรนด์ที่ท่านก็เคยเห็นเคยพบอ,อยู่แล้วที่เคยบริโภคแล้วแต่วันนี้เนี่ยเมื่อดึงมาในห้างแล้วเข้าพวกแบบของระบบแฟนชายเกิจจดขึน้นและจ่ายผลตอบแทนให้บริโภคซึ่งเป็นวัตกรรมใหม่ๆจริงๆที่ไม่มีแฟนชายตัวไหนนะครับที่ที่เคยทํามาก่อนนะ,ะโดยนําโดยท่านประธานสมชายหัตเจริยหานะรปัจจุบันเรามีสาขาในประเทศไทยเนี่ยนับประมาณ กับ45ส,ส,ส,สาขาเทศไทยและปัจจุบันเรากำลงังสร้างห้ามคอนเนี่ยนสโตอพ์พลาสนี้นะฮะโราเฉพาะเราจะซื้อที่เป็นที่สดๆนะฮะใกล้ๆกับโลตัสหรือว่าใกล้ๆกับเมกโคเป็นหลักเพราะมันสะดวกต่อการแนะนําได้มาบริโภคมันเนี่ยภายในปีหน้าเราคงจะได้เห็นห้ามจนมาพอเราเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านที่สนใจเรื่อง เป็นใช่นะครับเรื่องการทําเรื่องการแนะนําคนมาซื้อนะครับบางทีตอนที่เราเรียนหนังสือเราอาจจะได้หุ้นสากร่อนตรงนี้ก็คล้ายกันครับแต่ว่าแค่มันแตกต่างว่าเราสามารถแนะนําแล้วเนี่ยทาให้ผู้โริโภคได้เงินคืนเราแนะนําเพื่อนมาเท่าไหร่เราก็จะได้เงินคืนเพราะโดยการเฉลี่ยแล้วดนการพิจัยออกมาแล้วว่าคนต้องปปริโเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณห้าพันบาทต่อัวเดือนทุกสิ่งทุกอ,อย่างเหล่านี้ครับทุกคนนอกจากโภคนะจะเป็นอ่านาน,าน,าน,นมนะจะเป็นน้ายาล้างจาน นะหรือว่ากระดาษชิ้นชู้นะครับผมอักปรกนะครับหรือข้าวทรงข้าวสารที่เราบริโภคอยู่แล้วนะครับเฉลี่ยแล้วนี่คนต้องบริโภคประมาณห้าพันบาทต่อเดือนทีเดียวครับดังนั้นห้าพันบาทต่อเดือนถ้าเราตีเฉลี่ยแล้วติดตัวเดือนห้าหมื่นร้อยเดือนห้าแสนพันคนละห้าล้านนะครับหาหมื่นคนเดือนคือปลาเข้าไปเกือบห้าร้อยล้านเพดัะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยฐานการบริโภคนะฮะโดยเฉพาะเนี่ย ผู้ที่มาโงทแล้วคือพคกที่ข้ามดังๆก็จริงนะวันเงินจะไหลออกนอกประเทศไม่ต่ำเจ็ดแสนกว่าล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยโดยการคิดค้นนะฮะโดยท่านประธานก่อนแต่ว่าอยากให้ทุกคนรวยกระจายวันนี้มาถึงแล้วทำม,มาถึงยุคของที่เราจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตอ่าที่ดีขึ้นนะฮะแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนที่ไม่ได้เปลี่ยนอ่าพฤติกรรมในการริโภคแต่แค่เปลี่ยนที่ซื้อ จากซื้อที่ห้างอื่นนะฮะแต่มาซื้อที่ห้างที่นี่โดยเฉพาะเราก็มีบัตรสมาชิกนะฮะโดยเราก็ทางบริษัทก็หุ้นส่วนกับธนาคารกรุงเทพนะครับและก็ไทยพาณิชย์ฟังทุกท่านกา็มาเป็นสมาชิกกับเราหรือเป็นเมมเบอร์กับเราแล้วเนี่ยท่านก็สามารถไปที่ธนาคารกรุงเทพหรือไทยพาณิชย์บอกว่าเป็นเมมเบอร์กับจอยห้างจอย employ. อ่๋ยอยทางธนาคารซึร่งเป็นธนาคารที่ทุกคนยอมรับและรู้จักดีอยู่แล้วนะครับท่านเขาเขาก็จะทําบัตรให้เราแล้วมาช็อป กันที่นี่ได้เลยมันสะดวกมากครับวันนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นเป็นยุคที่ทุกท่านโชคดีที่มาเจอวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของ่ประธานสมชายอัจฉริษะาเราและก็มีคณะผู้บริหารนะที่สําเร็จไปแล้วนับประมาณเกือบประมาณสามสี่ร้อยคนทั่วประเทศไทยนะฮะถ้าทุกท่านมั่นใจหรือสนใจที่จะมาเป็นเมมเบอร์นะฮะหรือมาเป็น คนๆที่เปลี่ยนวิถีชีวิตกับเราก็เชิญได้ที่ห้างจอยมานะฮะหรือว่าถ้าถาสนใจจริงๆก็นะฮะติดต่อมาที่สาขาภูเก็ตน,นะฮะโดยที่มีเจ้าหน้าที่หรือว่ามีพนักงานให้การตอบรับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะจะมีเจ้าหน้าที่หรือพนักงานเนี่ยนั่งประจำที่นี่อยู่ประจำอยู่แล้วแค่วันนี้เนี่ยท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่เลยนะฮะกับห้างจอยคอย